แถวลูกแถวชายเข้าไปก่อนลูกไป เข้าไปกราบขอโทษท่านนะลูกนะ บอกท่านว่าเราเคยทำอะไรไม่ดีไม่งามกับครู บอกท่านว่าเราเคยทำอะไรผิดพลาดไปบ้างขอโทษคุณครูนะตอนนี้ ก่อนที่เราจะจบโรงเรียนไปนะลูกนะเชิญเลยครับ พวกเราไปลงมือไว้ลูกจะเพิ่งคุยกันลูก ไปบอกคุณครูซะ ว่าเราเคยทำอะไรให้คุณครูเสียใจบ้าง ว่าเราเคยด่าคุณครูบ้างไม่เคยส่งรายงานบ้างลูกเชิญเลยครับเชิญเลยไปขอโทษคุณครูซะลูกไปกราบเสร็จแล้วถอยออกมาแล้วลูกนะให้คนอื่นไม่เข้าไปลูก อ่า แถวต่อไปเข้าไปเลยลูกไป